โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของประชาชน จึงทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ปัญหาขาดแคลนน้ำ การทำการเกษตร และปัญหาการรุกล้ำของน้ำทะเล ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จึงทำให้วันนี้คุณภาพน้ำในแม่น้ำปากพนังดีขึ้น ลดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เกษตรกรรม ชาวบ้านและเกษตรกรมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น